ว้าวพี่พัชนีครับ ตอนนี้นะพูดจริงๆนะ
อืม
ละครนี่นะผมเลิกดูเลย
อืม อ้าวเหรอ
โอ้โห
ทำไมอ่ะพี่บี้ก็ชอบดูนะ
ดูข่าว
อ๋อ
มันมัน มันมันมันสนุกมันตื่นเต้นมันเร้าใจ แถมถ้าดูละครใช่ไหมบางทีก็อ๋อเดี๋ยวรู้ตอนจบแล้ว ไอ้นี่โอ้โห ตอนจบมันตื่นเต้นทุกวันทุกวันมีความคืบหน้านะครับ
อืม อืมอืม
ยิ่งตอนนี้นะครับโอ้โหบิ๊กบิ๊กข่าวบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นนะครับอย่างที่เราได้ยินข่าวนะครับบิ๊กโจ๊กโอ้โห
อืม
ตะลุมบอลกันนะครับตำรวจตัดตำรวจ
อืม
แหมมันสนุกสนานนะฮะ
อืม
วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องบิ๊กโจ๊กนะฮะแต่ว่าเนื่องจากที่ว่าเหตุการณ์มันยังแบบ
อืม
มันยังระอุอยู่นะฮะ
อืม
และที่สำคัญนะครับการจะมาดูลายมือกับพี่พัชนีนี่มันต้องวัดมือ พิมพ์มือ
ค่ะ
เพื่อที่จะดูว่าอย่างบิ๊กโจ๊กนี่อายุห้าสิบสามต้องมาวัดจริงๆว่าห้าสิบสามเกิดอะไรขึ้นในจุดจุดไหนบ้าง
อยู่ตรงไหน
ต้องละเอียดเลย
อ่าเพื่อการวางแผนข้างหน้าอ่า
นะครับถ้าบิ๊กโจ๊กแบบมาดูเอานี่โอเคเราจะพูดเลยเลยนะฮะ
เมื่อไหร่
นะฮะ แต่
ได้ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ยากค่ะ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้พูดท่านจะพลาดหรือเปล่าท่านจะชนะหรือเปล่า
อันนั้นไม่ยากค่ะ
อันนั้นไม่ยากถ้ามาดูลายมือกับพี่พัชนีนะครับ
ต้องเห็นลายมือแล้วก็ต้องเจอตัวจริงค่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่ แหมมันก็มีเรื่องที่ของบิ๊กโจ๊กที่ผมสะดุดใจมาก
อืม
คือบิ๊กโจ๊กนี่ก็ไม่ใช่คนที่ร่ำรวยอะไรนะฮะธรรมดาทั่วไปนี่แหละฮะ
อืม
แต่เป็นคนที่มุ่งมานะอย่างสูงแต่ที่สำคัญนะครับ ที่ท่านมีเงินที่จะเอามาทำเพื่อการสนับสนุนที่ทำคดีต่างๆนานานี้นะฮะ
อืมอืมอืม
ว่ากันว่าเป็นเงินจากคุณภรรยา
อืม
คนนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ที่บิ๊กโจ๊กบอกกับเราก็คือเงินสดที่มอบให้กับรองคริสเนี่ย ที่เอาไปใช้จ่าย ไปให้กับคุณแม่ของบิ๊กโจ๊กไม่ใช่แม่ภรรยานะ แม่บิ๊กโจ๊กให้น้องหรือให้ลูกน้องไปทำงานส่วนหนึ่งก็มาจากเงินส่วนตัว ภรรยาเนี่ยเป็นคนให้กับรองคริส
ค่ะ
นี่นี่นะฮะในประเด็นนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากจะขอ เรียกชื่อตอนนี้ว่านารีอุปถัมภ์ทำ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 โอ้โห
อืม
นะ มันก็เป็นเป็นเคสอย่างหนึ่งเสียดายถ้าถ้าเห็นมือบิ๊กโจ๊กอาจจะเห็นชัดได้ว่า
อืม
มือนารีอุปถัมภ์ที่เขาเขาพูดกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันมีใช่ไหมฮะเส้นแบบนี้นะฮะหรือมือลักษณะแบบนี้นะฮะคนอ๋อ
มีค่ะ มี
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
นารีอุปถัมภ์นะคะก็มีนะคะอ่าเรียกว่าในครอบครัวอะไรแบบนี้ต้องดูคือภรรยาอุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบุตรอุปถัมภ์เราจะดูที่มือซ้าย
ครับ อื ม ใช่ใช่ อ๋อท่านนะครับ
มือซ้ายเป็นเรื่องส่วนตัว
คุณผู้ชายคนไหนที่
อืม
ที่อยากจะทราบนะว่านารีจะมีนารีอุปถัมภ์แบบท่านบิ๊กโจ๊กหรือเปล่านะฮะต้องดูคลิปนี้เลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดูที่มือหนึ่งแรกดูที่มือซ้าย
ค่ะมือซ้ายก่อน
เอาแล้วครับ
นะคะ
แล้วดูอะไรอีกครับ
ดูเส้นวาสนา
เพ่งไปดูที่เส้นวาสนานี่นะฮะ
เส้นวาสนาหรือเส้นเสา
เส้นเสานะฮะเส้นวาสนา
นะคะเส้นเสานะคะ
มันต้องมีลักษณะไง
เส้น อ่าเส้นเสาเนี่ยนะคะนิ้วกลางไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนิ้วกลางมือซ้ายนิ้วกลางมือขวานะคะ
ครับ ครับ อืม
เราเรียกว่าเนินเสาเมื่อฉะนั้นเมื่อจับเส้นไปเส้นไหนจะมาจากไหนก็แล้วแต่เมื่อพุ่งขึ้น
อืม
นิ้วกลางเราเรียกว่านิ้วเราเรียกว่าเส้นวาสนา แต่ทีนี้เส้นวาสนาที่
อืม
ได้รับการสนับสนุนจะต้องมาจากเนินจันทร์
อ๋อ
เนินนี้เนินนี้เป็นเนินจันทร์
เนินจันทร์นี่จะอยู่ริมริมฝ่ามือนะ
ใช่ เราก็เรียกว่าเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์
อ๋อ
หมายถึงได้
จะต้อง
ได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลในครอบครัวพ่อตาแม่ยาย
อ๋อ
นะคะถ้าพ่อตาแม่ยายรวยพ่อตาแม่ยายก็สนับสนุนถ้าพ่อแม่เรารวยพ่อแม่เรา ก็สนับสนุนคือถ้ามีลูกก็ลูกก็สนับสนุน
อืม อืมนี่เส้นนี้ก็ดีดิเส้นนี้
เส้นนี้ก็ดี
โอ้ถามเจาะไปเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
เส้นนี้มันต้องมีลักษณะยังไงเป็นต้องเป็นเรียวแหลมหรือว่าหรือว่าหนาๆอะไรจะดีกว่ากันหรือยังไง
ในมือซ้ายให้มาจากเนินจันทร์พุ่งขึ้นนิ้วกลางเราเรียกว่าเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์แต่คนที่ฉลาด
ครับ ครับ
นะคนที่ฉลาดเส้นก็ต้องมาอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะคะแหลมเป็นปลายเข็มอยู่แล้วไม่งั้นท่านมาไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอกต้องเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว
อ๋อ ต้องถ้าถ้ายิ่งแบบเลี้ยวเป็นเข็มปลายเข็มจะยิ่งดีขึ้นยิ่งขึ้น
อ่ะปลายนี่จะต้องเป็นเข็มก็เป็นคนฉลาดและเป็นทุกเส้นแต่เรากำลังพูดถึงเรื่อง
อ๋อจะยิ่งดี
ได้ภรรยาที่สนับสนุนค่ะ
ใช่ใช่ ถ้าถามแทรกอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
สมมุติว่ามันมาจากเนินจันทร์นี่นะฮะแต่มันขาดขาดอ่ะ
ค่ะ อ่าอย่างนั้นก็เรียกว่าสนับสนุนไม่เต็มที่
ขาดขาด อ๋อยังไม่ไม่เต็มพลัง
อ่ะอย่างนี้ไม่เต็มพลัง
อ๋อ
มาบางทีก็หยุดแค่นี้ บางทีก็ขาดอย่างเงี้ยนะฮะ
ขาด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 ต่อต่อ
อ่าขาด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 ต่อต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพลังไม่ได้มันต้องเป็นเส้นเดียวอย่างนี้เลย
เออ ถ้าเส้นเดียวจะยิ่งดีกว่าแต่ก็มีพลังเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ราคาเนี่ย
อ่าดี อ่าไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าเอาขาดขาดไม่เท่าไหร่ละ
ไม่เท่าไหร่ ค่ะ
โอ้โห
เห็นไหมฮะนี่เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์แล้วต้องดูว่าสวยไหมภรรยา
อืม เออไอ้ตรงนี้ก็สำคัญ
อ่าสวยไหมสวยขนาดไหนแล้วดีไหม
เออ
ดูที่ตรงไหน
บุคลิกดีนะฮะ
บุคลิกดีสวยไหม
เออ
เข้าใจไหม
อย่างอย่างอย่างภรรยาท่านบิ๊กโจ๊กนี่ใช่เลยใช่ไหมฮะ
สวยไหม
ฮะดูลึกผมดูผมไม่ได้เห็นภาพตอนสาวๆแต่ดูตอนที่ตอนณตอนนี้นี่ดูเหมือนคนที่มีบารมี
เอาว่าตอนนี้ ถูกต้องพ่อตาหง
นะฮะตามเป็นตาโหตาโห
นะคะ
เออ
ฉะนั้นนะคะ จะดูว่าแฟนสวยแฟนหล่อเราเคยสอนไปแล้ว
ครับครับ
ก็ดูที่
มือซ้ายเหมือนกันหรือเปล่าฮะ
ก็ดูมือซ้ายค่ะ
มือซ้ายอีกแล้ว
นะคะก็เรื่องส่วนตัว
ครับ
ฉะนั้น เส้นคู่ครองจะต้องยาว
อ๋อ
เห็นไหมยาวนี่หมายถึงสวยและก็ต้องมี
ครับ
victory ตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็หมายถึงเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์
อ๋อ ครับ
ก็สนับสนุนอยู่แล้วและก็สวยสวยมาก
อ่า
บุคลิกเด่น
ครับ
แล้วเกิด victory ที่เส้นคู่ครองได้คู่ครองดีมาก
โอ้ อันนี้ก็น่าจะดีมากจริงท่านบิ๊กโจ๊กเพราะว่า
อืม
ข่าวว่านะฮะข่าวว่า
อืมอืม
ภรรยาท่านบอกเนี่ยโอ้ให้เงินเป็น เป็นเดือนละเป็นล้านเพื่อสนับสนุนที่จะ
ทำงาน
ทำงานนี่แหละ แล้วภรรยาก็บอกอ๋อเหอะบุญช่วย <laughs> ไม่คุ้ม นะไม่คุ้มนะแต่ก็อย่างนี้นะบางคนท่านก็จะเป็น มีอุดมการณ์หรือบางคนก็เรื่องเกียรติยศชอบเรื่องนี้ไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องทอง
ฉะนั้นท่านที่นะคะ มีแฟน
ครับ
สวยเส้นตัวนี้ต้องยาว
อืม ครับ
แล้วถ้าได้แฟนดีนะคะตรงนี้ก็ต้องเป็นตัววิกตอรี่และเส้นวาสนาอันนี้รับรองได้นะคะ
ครับ ตัววี เลยนะฮะ อันนี้ มันจะเสริมกันใช่ไหมฮะ
เสริมเลยค่ะ
อ๋อ มีมีลักษณะอื่นอีกป่ะที่เราจะต้องดูว่า ดวงนารีอุปถัมภ์นี่จะมีแบบไหนบ้าง
ก็ต้องไม่มีเส้นจากอังคารต่ำเนี่ยวิ่งเข้าชนไม่มี
อ๋อ
นะคะจะไม่มีอุปสรรคอะไรมากมาย
อ๋อ
ค่ะ ก็ชีวิตก็ราบรื่นมีความสุขดี
คืออุปสรรคไม่มาใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อ๋อพูดถึงอุปสรรคไม่มา
อืม
เอาละครับอย่างนี้นะครับในคลิปหน้านะฮะ
อืม
เมื่อมีนารีอุปถัมภ์
อืม
มันก็ต้องมี นารีพิฆาตโอ้ยมันเป็นแบบไหนนะฮะนารีพิฆาตถ้าปรากฏอยู่ในมือของท่านแล้วท่านจะป้องกันตัวเองยังไง
นะคะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ